นโปะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากนโปะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมาก
จะดีไหมถ้าป้ายโฆษณาช่วยให้น้องหมามีบ้าน Adoptable จาก Pedigree การตลาดดีๆที่ช่วยแก้ปัญหาหมาจร Pedigree เขาไม่ใช่แค่แบรนด์ขายอาหารสุนัขเท่านั้นครับ แต่เขายังเป็นบริษัทที่มุ่งยุติปัญหาสุนัขจรจัดอย่างจริงจัง แต่ที่ผ่านมานะครับสื่อโฆษณาเกือบ 80% ของพวกเขาเนี่ยถูกใช้เพียงแค่กับการกระตุ้นยอดขายเท่านั้นครับ Pedigree เขาจึงต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลได้จริง เมื่อเร็วๆนี้ครับ Pedigree เขาตัดสินใจจับมือกับ Nexus Studio และศูนย์พักพิงสุนัขไร้บ้านท้องถิ่นในนิวซีแลนด์เปลี่ยนป้ายโฆษณาให้กลายเป็นประกาศหาบ้านให้กับน้องหมาในศูนย์พักพิงครับโดยการใช้ Machine Learning จากเทคโนโลยี AI สร้างโมเดล 3 มิติจากรูปภาพของน้องหมาในศูนย์พักพิงเก็บทุกรายละเอียดเฉพาะตัวทั้งสีขนขนาดตัวและลวดลายต่างๆซึ่งสามารถนำไปจัดท่าทางให้เข้ากับป้ายโฆษณาแต่ละแบบได้ครับโดยในแต่ละป้ายโฆษณาเนี่ยก็จะมี QR code ให้สแกนเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับน้องหมาแต่ละตัวครับและเมื่อมีน้องหมาตัวไหนที่ถูกรับไปเลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะถูกปลดจากตำแหน่งพรีเซนเตอร์ไปครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะนั่นแปลว่าน้องหมามีบ้านแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะเวียนไปถึงคิวของน้องหมาตัวอื่นต่อไปครับ แต่แม้ว่าจะช่วยให้น้องหมาหาบ้านได้แล้วเนี่ยความท้าทายมันก็ไม่ได้จบแค่เท่านั้นครับเพราะว่ามีผลสำรวจที่พบว่า1ใน5ของน้องหมาที่ถูกรับเลี้ยงไปเนี่ยสุดท้ายต้องกลับมาที่ศูนย์พักพิงครับ มาจากเหตุผลเรื่องความไม่เข้ากันของไลฟ์สไตล์เจ้าของและพฤติกรรมโดยทั่วไปของน้องหมาแต่ละตัวครับนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยยังใช้ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์เกี่ยวกับตำแหน่งของสวนใกล้เคียงแล้วก็ขนาดของที่อยู่อาศัยมาวิเคราะห์เพื่อนำเสนอน้องหมาแต่ละตัวที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ครับเพื่อให้น้องหมาได้เจอกับเจ้าของที่เหมาะสมและลดความเสี่ยงที่น้องหมาจะถูกส่งคืนให้เหลือน้อยที่สุดครับ Pedigree เขาก็หันมาทุ่มทุนการตลาดทั้งหมดเพื่อเป้าหมายนี้แบบ 100% เลยนะครับและทำให้มีน้องหมากว่า 50% ถูกรับไปเลี้ยงในช่วง 2 สัปดาห์แรกของแคมเปญครับ ซึ่งทาง Pedigree เองเขาก็มีเป้าหมายว่าจะเปลี่ยนจอโฆษณาทุกที่ให้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Adoptable นี้ภายในปี 2026 การตลาดสุดฉลาดแคมเปญนี้จาก Pedigree นับว่าประสบความสำเร็จมากตามวัตถุประสงค์ของแคมเปญครับอีกทั้งยังสร้างการรับรู้ในภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์อีกด้วยและยังได้รับรางวัลใหญ่ Grand Prix ในประเภท Outdoor จากเวทีโฆษณาสุดยิ่งใหญ่อย่าง Cannes Lions Festival of Creativity ปี 2024 ด้วยครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้าง ถ้าแคมเปญนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย จะช่วยลดปัญหาหมาจรได้จริงไหม ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และนี่คือ Market Market รายการที่จะพาคุณไปพบกับการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลกกับผม ทักษ์ ทัพสุริ